คุณมีปัญหามีประเด็นกันตอนนี้ อยากถามว่า เขา ยังมีใจให้คุณอยู่ไหมนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมีประเด็นนะคะ มาดูกัน เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ขอให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆค่ะ พี่หมอก็ไม่รู้ว่า ที่ไพ่จะบอกเรายังไงนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าเขายังมีใจให้คุณอยู่ไหมนะ ยังมีใจให้คุณอยู่ไหม Empress นะคะ สิบไม้ เขาบอกว่าเขายังรักคุณอยู่นะ แต่ว่าเขาเหนื่อยในตอนนี้นะ คุณอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันบ่อยนะคะ โอ้ บางคนบางคู่จบไปแล้วเนาะ บางคนบางคู่ก็เป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะ เป็นครอบครัวกันแล้ว แต่ตอนนี้พี่หมอเห็นว่ามันจบจริง ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม เขาก็ยังรักคุณอยู่ ยังรักคุณอยู่ แล้วพี่หมอเห็นว่าเขาก็ เอาตามหน้าไพ่เลยนะคะ เขายังรักคุณอยู่ แล้วก็ยังอยากกลับมานะ คือมันเป็นไพ่ไม้ที่เป็นการที่ออกจากความสัมพันธ์ไปแล้วกลับมา อ่ะ เอ่อ หกไม้เนี่ยนะคะ แต่เหนื่อย เหนื่อยจริง เขาบอกว่า คือต่างคนต่างเหนื่อยแหละ แบกความสัมพันธ์นะคะ พยายามปรับตัวเข้าหากัน แต่ว่ามันก็ยัง ไปกันไม่ได้เนาะ แต่พี่หมอเห็นว่าเขารักคุณ รักคุณจริงๆ มันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ คือมันเป็นไพ่สิบไม้ ปัญหาเล็กปัญหาน้อย แล้วมันสะสม พอ ถึงเวลามันเขาเรียกว่าความอดทนมันหมดน่ะ หมดความอดทนนะคะ ก็เลย ทะเลาะ ตัดจบไปเลย บอกเลิกกันไปเลยประมาณนี้นะคะ ในหน้าไพ่นี้นะ แต่ถามว่ายังรักคุณอยู่ไหม ยังรักคุณนะคะ เหมือนว่าจะจะกลับมาง้อด้วยซ้ำนะ คนคนนี้นะคะ ทำไมถึงกลับมาง้ออ่ะ พี่หมอขอถามต่อว่าทำไมถึงกลับมาง้อ โห ก็คุณยังเป็นที่หนึ่งในใจของเขาอยู่ คุณยังเป็นคนที่ เขารักอยู่ คือไม่ได้อยากจบ ไม่ได้อยากเลิก แต่ว่ามัน มันเข้ากันไม่ได้จริงๆ ปัญหาบางปัญหาคือต่างคนต่างแก้ต่างคนต่างปรับแล้ว แต่ว่า ก็ยังเป็นปัญหานี้ประมาณนี้นะคะ จนคิดว่ามันน่าจะไปกันไม่ได้แล้ว ลองห่างลองจบ ถอยกันคนละก้าวดูซิ สุดท้ายก็รู้ใจตัวเองประมาณนี้นะคะ ว่ายังคงเป็นคุณ คุณก็ยังเป็นคนที่เขารักอยู่ พี่หมอเห็นว่าเขาเครียดนะ เครียดมาก คิดถึงคุณนะคะ คุณมีพลังงานไพ่คู่นะ ควีนถ้วย คิงถ้วยนะคะ ต่างคนต่างรักจริงๆนะคะ เห็นไหม พี่ไพ่บอกว่า Death กับ The World มันเป็นไพ่ที่จบไปแล้วเนาะ แต่ว่าจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ไพ่ Death ใบนี้คือจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้มันจบไป แล้วมาปรับมาเปลี่ยน มาแก้ไขกันใหม่ประมาณนี้นะคะ คุณกับเขาจะ เขาเรียกว่าจะตกลงกันได้นะคะ แล้วพี่หมอเห็นความคิดถึงของเขาคิดถึงคุณมากจริงๆ ในหน้าไพ่นี้บอกว่าคุณกับเขาจะตกลงกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้ ถึงแม้ว่าจะจบกันไปแล้ว แต่ว่ามันจะมีการเอ่อ รีเทิร์นนะคะ กลับมาคบมาคุยมาพูดเกี่ยวกับปัญหา แล้วคุณกับเขาก็จะตกลงกันได้ในหน้าไพ่นี้นะคะ สำหรับคนที่บอกว่าไม่สามารถที่จะกลับมาได้ก็ ก็ขอให้เลือกแต่รับพลังงานดีๆนะคะ